สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เกม Plants vs Zombie Hero นะคะ Challenge Mode ประจำวันที่ 12 เดือน 2 2566 ค่ะ วันนี้เรามาเล่นกัน วันนี้เราได้เล่นเป็น Plant ด้วยนะคะ Glass Knuckle skill ประจำตัวของ Glass Knuckle นะคะ Holoflora ค่ะจั่วการ์ด2ใบ skill ที่ 2 Time to Shine นะคะทำให้ Plant 1ตัวสร้างโบนัส Attack ค่ะ skill ที่ 3 Root Wall นะคะทำให้ Plant 1ตัวเลือดบวก 2 แล้วก็คงกระพันใน 1 turn ค่ะ skill สุดท้าย Power Pummel นะคะAttack คือโจมตี2 damage ให้ ground lane ที่มี 3 เลนนะคะ ก็คือโดนไป 6 damage อ่ะวันนี้ทางศัตรูของเราจะมีโบนัส track Buckethead ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ Plant ไม่สามารถสร้างโบนัส Attack ได้ แล้วก็ตัวนี้จะมีเกราะบวก1ค่ะ มาดูกันวันนี้เราจะได้เจอกับใคร Glass Knuckle vs C Mage ค่ะ วันนี้เป็นเกมธรรมดานะคะ แล้วเขาก็บอกว่าโบนัส track Buckethead น่ะมันจะมาด้วยนะ ดังนั้นเราจะต้องโจมตีมันก่อนที่เราจะสามารถสร้างโบนัส attack ได้ เพราะว่าเนี่ยแต่ละตัวตัวเนี้ยสร้างโบนัส attack ได้ดีมากเลย อ่ะ การ์ดดีค่ะ ไป turn แรกลงไม่ได้ รอไป ผมจริงอยากลงตัวนี้ก่อนเลยอะ Onion Ring ค่ะ มันทำให้ Plant ทุกตัวสามารถ damage บวก4และบวก4ค่ะ เฮ้ย ตัวนี้ก็ดีนะเนี่ย อ่ะ ยังไม่ทำอะไร รอไป turn 5เลยดีไหม เออ turn 3แหละ เอาลงตัวนี้ดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะ Pear Cup นะคะ ตัวนี้เนี่ยเมื่อถูกทำลายเนี่ยมันจะสร้าง Pear เหมือนกันที่มี damage 5เลือด4ขึ้นมาแทนค่ะ Grizzly Pear อ่ะ ตัวนี้เมื่อถูกทำลายจะสร้าง2 damage ให้กับ Plant Hero ค่ะ ปั๊บ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอดทนไว้รอบหน้าเดี๋ยวมันก็ตาย ต่อไปเดี๋ยวเราจะใช้โบนัส attack ก่อนดีกว่า เออ โจมตีไปก่อนค่ะ ตัวนี้สร้างโบนัส attack ตูม เราจะได้รอบนี้เราจะได้ใส่ damage กับไอตัวซีเมชได้ค่ะ โอ้โห ดูเลือดเรา เพิ่งสังเกตเลือดทุกคน สร้าง3 damage ให้กับ plant สร้าง2 damage ก็คือฆ่าเลย เอาละเราจะโหดแล้วเราจะโหดแล้วหลังจากนี้เราจะโหดแล้ว หลังจากได้ลงตัวนี้นะคะ Onion Ring เราก็จะโหดแล้ว วางปุ๊บนะคะ พืชทุกตัวที่อยู่ในมือเราจะกลายเป็น damage 4เลือด4ค่ะ มา โอ้โห ตัวนี้ทำให้สร้างโบนัส attack สร้างโบนัสคูณ2ดีนะที่เราจัดการได้ มา เราโหดแล้ว ปุ๊กวางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วปุ๊กก็วางไว้ตรงนี้ ตัวนี้ทุกครั้งที่มีการทำโบนัส attack เนี่ย ตัวนี้ก็จะจั่วการ์ด ปุ๊กว่าไอเนี่ยน่าจะเป็นโบนัส attack Buckethead แน่เลยอะ ปุ๊กว่าโจมตีไปก่อนเลยดีไหม คือตัวเนี้ย ถ้าเกิดเราเล่น trick card ตัวนี้จะสร้างโบนัส attack โจมตีไปก่อน โอเค แล้วเราจะได้จั่วการ์ดค่ะ ตัวนี้ถ้าเกิด เฮ้ย อ่ะ ทำไมเราไม่ เล่นอันนี้วะ อุ้ยเสียดายอะตัวนี้ไม่น่าตาย อ่ะ มาแล้วค่ะตัวนี้มาแล้ว เดี๋ยวปุ๊กเล่นตรงนี้ไว้ตรงนี้แล้วก็ฆ่าไอ้ตัวนี้ก่อน อ่ะอันนี้วางไว้4 2 4โอเครอบหน้าตัวนี้ตายตอนนี้ยังสร้าง bonus attack ไม่ได้ทุกคน นี่ไงตัวนี้นะคะโหดมากเลย Doublemint ทุกครั้งที่ start turn ใหม่ก็เลือดจะคูณ2ค่ะเดี๋ยวปุ๊กทำลาย gravestone ก่อนนะ โอ้ยโชคดีที่ทำลายอุ้ยทำไมมันมีเยอะจังวะตัวเนี้ยต่อไปนะคะ Banana Saurus Rex ทุกครั้งที่จั่วการ์ดตัวนี้จะ damage +1เลือด+1แล้วมี double strike ค่ะแต่ว่า double strike จะใช้งานไม่ได้ถ้าเกิดตัวนี้ยังอยู่นะคะ plant ที่อยู่เลนนี้ damage -1อุ้ยแพ้แล้วเนี่ย turn นี้ก็แพ้แล้วเนี่ย โอเคตัวนี้ double strike รอบแรก ติด meter block รอบ2ก็ตายเรียบร้อย และนี่ก็คือ challenge นะคะประจำวันที่12เดือน2 2566ค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะอ๋อวันที่5แหละเหลืออีก2วันค่ะ อ่ะจบแล้วเจอกันใหม่ part หน้าค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะจ๊ะบ๊ายบาย